เริ่มต้นด้วยการแนะนำแฟรงค์มาร์ติน นักขับรถผู้เชี่ยวชาญในการขนส่งสินค้า โดยไม่ถามคำถามใดๆเลย เขาคือคนที่รับงานขนส่งที่มีความเสี่ยงสูง โดยใช้กฎเหล็กของตัวเองในการทำงาน ไม่ถาม ไม่เปลี่ยนข้อตกลง ไม่รู้จักลูกค้า เวลาทำงานเขาจะใส่ชุดดำมีร่างกายที่แข็งแรง พร้อมทักษะการขับรถที่ยอดเยี่ยม ในฉากนี้แฟรงก์กำลังขับรถรับงานขนส่งโดยไม่สนใจ ว่าของที่เขาส่งนั้นเป็นอะไร เพียงแค่ทำตามคำสั่งให้เสร็จสิ้น แฟรงก์ได้รับงานให้ส่งของให้กับลูกค้า โดยเขาไม่เคยสนใจเนื้อหาภายในหีบห่อที่เขาส่ง แต่ครั้งนี้เขาตัดสินใจจะละเมิดกฎของตัวเองและเปิดห่อหีบ เพื่อที่จะค้นหาว่าอะไรอยู่ข้างในภายในหีบที่เขาขนส่ง ตกลงเป็นผู้หญิงสาวที่ถูกมัดภายใน ไคร่าเป็นผู้ที่ถูกจับตัวมาโดยแก๊งอาชญากร เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการขู่ หลังจากแฟรงค์พบว่าเขากำลังขนส่งมนุษย์อยู่เขาตัดสินใจที่จะช่วยเหลือไคร่าและเริ่มต่อต้านกลุ่มอาชญากรที่ติดตามพวกเขา ในฉากนี้แฟรงค์ใช้ทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมและใช้ความสามารถในการหลบหนีในการโจมตีของมือสังหาร ที่ตามเขามาโดยเขายังไม่ได้รักษากฎว่าจะไม่ถามคำถาม แต่นี่คือจุดที่เขาเริ่มมีการละเมิดกฎของตัวเอง แฟรงค์และไคร่าต้องหนีจากการไล่ล่าของกลุ่มอาชญากรที่ต้องการนำไคร่ากลับไป ความตึงเครียดในฉากนี้สูงมาก เนื่องจากการไล่ล่าด้วยรถยนต์ที่มีความรวดเร็ว โดยแฟรงค์ใช้ทักษะการขับรถระดับมืออาชีพในการหลบหนี กลุ่มผู้ไล่ล่าและนำไคร่าไปยังที่ที่ปลอดภัย เขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถและการควบคุมสถานการณ์และการใช้สมองในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ขณะที่แฟรงค์เริ่มรู้จักกับไคร่ามากขึ้น เขาค่อยๆพบว่าไคร่าได้เป็นเหยื่อที่ไร้ทางออก แต่เธอเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ซับซ้อน เพื่อหลอกลวงแฟรงค์และทำให้เขาต้องร่วมมือกับกลุ่มอาชญากร ในฉากนี้แฟรงค์เริ่มสงสัยในตัวไคร่าและเริ่มทำการสืบสวนเรื่องราวของเธอ แต่ก็ยังคงพยายามช่วยเหลือเธอเพราะเธอคิดว่า เธออาจจะไม่ได้เป็นคนที่สมควรจะได้รับชะตากรรมนี้ เมื่อแฟรงค์สืบเรื่องไปเรื่อยๆ เขาพบว่าแผนการที่ไคร่าถูกบังคับให้เป็นส่วนหนึ่งที่ใหญ่กว่าที่เขาคิด แก๊งอาชญากรมีแผนที่จะขโมยเงินจำนวนมหาศาล และใช้ไคร่าเป็นเครื่องมือในการหลอกลวง ให้ผู้คนยอมจำนนต่อแผนการของพวกเขา ในฉากนี้เขาเห็นว่าผู้ที่ดูเหมือนที่จะเป็นคู่หูของแฟรงค์คือกาโล เขาคือสมาชิกของแก๊งที่กำลังพยายามจะหักหลังแฟรงค์ ในฉากสุดท้ายแฟรงค์ต้องต่อสู้กับอาชญากรทั้งหลายที่ตามเขามาตลอดทั้งเรื่อง การต่อสู้ในครั้งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและเมื่อแฟรงค์ใช้ทักษะการต่อสู้ที่ดุดัน และการขับรถที่รวดเร็วเพื่อจัดการกับทุกคนที่ขวางหน้า ในที่สุดเขาสามารถจัดการกับแก๊งอาชญากรได้สำเร็จ จุดจบของภารกิจและการเริ่มต้นใหม่ หลังจากการจัดการกับแก๊งอาชญากรทั้งหมดแฟรงก์ก็ตัดสินใจที่จะถอนตัวเองออกจากการขนส่งสินค้าอันตราย ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับไคร่าในฉากสุดท้าย แฟรงก์และไคร่าเดินทางไปด้วยกัน โดยแฟรงก์เริ่มมองไปข้างหน้า ในอนาคตที่สดใสกว่า แต่เขาก็รู้ดีว่าความปลอดภัยและอิสระที่เขาค้นหานั้นมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย